ถ้าเขากลัวเซรีขนาดนั้นผมแนะนำว่าให้เขาแบนก่อนนะ อันเนี้ยคือผมไม่รู้สึกกลัวขนาดนั้นไง แต่มันโหดนะที่จริงต้องแบนแหละ แต่คือแบบ ถ้าเขากลัวเป็นคนที่แบบกลัวแล้วแบบอยากไม่กล้าเจอจริงๆเขาต้องแบนนะ อันนี้บังคับคนอื่นแบนไม่ได้นะ คือมันเหมือนว่า เอาที่แบบตัวเองสบายอ่ะ แต่เลนผมก็ไม่อยากเจอคาริไง เออผมจะเล่นตัวแบบ Twisted Fate อย่างเงี้ยผมก็ไม่อยากเจอคาริ <laughs> ผมก็อยากจะแบนอาคาริ เขาต้องแบนเองนะอย่างเงี้ย คือถ้าเขากลัว ผมไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน
Always on the run. Eyes open. I reckon.
Anything you please
Doing it. Doing it.
อ่ะไม่เป็นไร
Mind if I do?
Deal.
ผมว่าแล้วลักมันต้องวิ่งกลับมา เลยปาดักไว้แล้วแม่งก็เสือกโดนจริงด้วยไอ้เหี้ย
I reckon.
ดูผมจะเข้านะ ผมจะเข้าเพื่อนยืนอยู่ไหน อยู่นี่ครับ เพื่อนยืนอยู่นี่ ผมกดติ๊กจะไปนะ แต่เพื่อนยืนอยู่นี่
Has been slain. Enemy double kill.
เออ
Sure.
<laughs> ไอสัตว์เอ้ย โอเค โอเค ตามนั้นครับ เขาคิดว่าผมบอกคำสั่งครับ ไม่พูดแล้วดีกว่า อย่างที่บอกว่าผมไม่ใช่แบบ
Blood red.
ผมบอกแล้วเดี๋ยวล่างเองตาย
Has been slain.
เป็นไงแบนลูเซียนไงไอ้เหี้ยไม่อยากเจอลูเซียนเจอเซรีเอง แล้วก็สั่งให้คนอื่นแบนทำไมไม่แบนเองวะ
Luck of the draw.
งง
An enemy has been slain.
Always on.
ทำไมเขาถึงไม่มากลางวะ
I reckon. Looking good.
You have been slain. An enemy has been slain.
เขาพูดแล้วเขางอแงเขางอแงผมไม่ชอบเลย แล้วคือก็มาว่าผมไม่แบนเซริมันเกี่ยวเหี้ยอะไรกันวะงงชิบหาย ยอมเฮ้ยตอนนี้ มันมีคนงอแง ผมไม่ชอบอาคาริผมก็อยากแบนอาคาริอ่ะ เนี่ยมันตายเลยไหม
Dominating.
เนี่ยเนี่ยมึงกลัวเซริมึงไม่แบนวะ มึงกลัวเซริมึงไปแบนลูเซียนมึงแบนทำเหี้ยอะไร
Executed.
อะไรฮะมันแพ้มันเต็มที่แล้ว
Defeat.
ผมทำได้แค่เนี้ย เฮ้ยเจอว่ะนั่นมันอะไรวะนะ มันวงอ๋อนาซัต3เหรอ <laughs> ถ้า3นาซัตแล้วเป็นอัพ3มาก่อนเลยเหรอ ไอ้เหี้ยนับมาทำไมวะ <laughs> น่าจะลั่นหรือเปล่าหรือว่าไม่รู้อ่ะ
First blood.
เฮ้ยเหี้ยเดี๋ยวนะโคตรไวเลย <laughs> เวล2ก่อนแน่เลย ปิดยังไม่ทันเวล2โดนเลย บารอนแม่งเลยไหม บารอนเลยไหม ผมว่าแม่งมันอยู่ล่างเยอะว่ะ ให้รีเนกตันเขาถ่วงเวลาไปอ่ะโอ้โห cooldown 30 วิเลย แต่ว่าทันเปล่าวะมันไม่น่ารู้ปะ รู้เปล่าวะ <laughs> เสี่ยงเปล่าวะต้องรออ่ะ ถ้าเอาชัวร์ต้องรอว่ะเฮ้ยผมว่าได้นะเนี่ย ได้ผมว่าได้ว่ะไอ้เหี้ยดูดิ มันไปกันนะแบบผมว่าได้ว่ะ มา ได้มา เอามังกรเหรอ30 วิเลยนะไอ้เหี้ยเอานี่เสร็จค่อยมังกรไม่ได้เหรอ เราแรงอยู่มั้ง อ๋อโอเคมันก็ต้องตามเพื่อนนะ เพื่อนบอกยังไงแล้วก็ต้องนั่นไงไอ้สัตว์กูว่าแล้ว <laughs> เป็นไง อ้าวไม่เอาแล้วมังกรด้วย อ้าว โอ้ย ทีม เอ้ยเย้ย ทีมกู ป่ากูสิไม่ใช่ทีมกู แล้วแม่งก็โทษกูอีกว่าแบบกูไม่โซน ไอ้เหี้ยกูละเชื่อเลยเจ้าบารอนไม่ใช่เหรอตอนแรกติ๊กไปเอาบารอนน่ะ บารอนแม่งเลยไหม บารอนเลยไหม ผมว่าแม่งมันอยู่ล่างเยอะว่ะ แล้วอยู่ดีๆเปลี่ยนมังกรมังกรมันใครจะไปโซนทันครับผมถามหน่อยใช้สมองส่วน cerebellum เหี้ยอะไรในคิดบ้าง <laughs> ไอ้สัส คือติ๊กเอาบารอนใช่ไหมผมก็ไปโซนบารอนดิใช่ไหมก็ติ๊กเอาบารอนก็โซนบารอน อยู่ดีๆมาเปลี่ยนไอ้มังกรมังกรมังกร กูคง warp ไปได้อะใช่ไหมฮะผมคง warp ไปได้ปักวอร์ดให้ได้อะ บินกูบินได้มั้งไอ้เหี้ยกูเดินเท้ามึงเนี่ยไอ้สัตว์เห็นป่ะ รำคาญไอ้เหี้ยป่าไอ้สัตว์ ผมโดนว่ะมันเล็งผมคนเดียวเลยลุงนี้ผมได้จานตีใส่ตัวเองว่ะ โชคดีป่า ไปไหนก็ไปเพื่อนไปไหนก็ไป ไปตอนนี้ <laughs> แม่งคิดอย่างนี้สัตว์ ไปไหนก็ไปเถอะไอ้เหี้ย พี่เกียรติเล่นด้วยแล้วเหมือนกัน มันมาอีกแล้วมันจะมาโซน <laughs> มันจะแก้วอร์ดเนี่ย มันเอากูแน่เลยว่ะไปแล้วไอ้เหี้ย เดี๋ยวเราควรปล่อยมันดีวะผมว่าผมปล่อยมันดีกว่าวะ ได้เขาฟาร์มล่างจนจะตันแล้วมั้งไหนเหี้ย เราแม่งเล่นกับเด็กน้อยเหี้ยแก้วอร์ดกันอยู่ไอ้สัตว์ <laughs>
Your turret has been
ถอยถอยถอยเพื่อนอย่าไปบวกล่างเขาดันฟรี ต้องหนีตายอะนะ เฮ้ยเซรีได้เข้าไปช่วยอย่างดีโอเค
An enemy has been slain.
ได้เลยเนี่ยไอ้เหี้ย
Triple kill.
อ้าว ถอยไปเฮียอย่ามายุ่งกูจะเล่นกัน4 คนไอ้สัตว์ไปไหนก็ไปเฮีย นี่มันเกมทีมไอ้สัตว์ไปไหนก็ไป อยากเล่นคนเดียวอ่ะ ไม่ชอบเลยว่ะ
Enemy has been
งงชิบหาย
Enemy has been slain.
พอพูดแล้วก็ช่วยไม่เสนอหน้ามา ไม่ชอบเลยว่ะ
Victory!
มันอาจจะหงุดหงิดเพราะตั้งแต่ตาที่แล้วมั้งตาที่แล้วด้วยแหละ <laughs> เนี่ยตาที่แล้วที่เจอ เอสเรียวเอสเรียวยังไม่ขนาดนี้นะไอ้เหี้ยนี่มัน เหี้ย <laughs> เห็นแล้วหงุดหงิด <laughs>